ต้นที่สองนั้นหมากัดหมากัดยอดไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปหาอะไรมาครอบไว้ก่อน นี่นะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้แม่จะเอาไปปลูกแล้วเนาะ ขุดหลุมลึกๆ เพราะว่าเวลาเขามีลูกเขาจะได้ไม่ล้ม เราก็หวังว่าเราจะได้กินบ้าง เอาไปขายบ้างอะไรเงี้ยเพื่อนๆ สูตรใครสูตรมันนะเพื่อนๆ การปลูกต้นไม้มันปลูกไม่เหมือนกัน แต่ว่าการดูแลก็คล้ายๆกันนะ เออ แม่จะไม่ถมดินเต็มเนาะ เพราะว่าจะเผื่อไว้ให้เขาหายใจบ้าง เวลาเราใส่ปุ๋ยใส่อะไรเงี้ย เดี๋ยวเรารดน้ำดินมันก็จะแฟบลงไปอีก เดี๋ยวด้านบนนี่เราจะไปหาปุ๋ยที่มันผสมเอ่อขี้วัวฟางอะไรเงี้ยมามาไว้ข้างบน แต่ก็จะไม่ให้เต็ม เอาไว้ให้เขาหายใจมั่ง ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะเพื่อนๆหนึ่งต้น เดี๋ยวจะต้องหาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เอาไม้มาสัก เพื่อไม่ให้ไก่มันจิกยอด ไก่มันชอบจิกยอด ไม่ใช่ไก่นี้นะ ไก่บ้านนะเพื่อนๆ ต้องแบบกันเอาไว้ โอ้ยสามอาทิตย์ก็รู้เรื่องแล้วเพื่อนๆเอ้ยถ้าแม่เดาไม่ผิดนะ ไปไปไปต้นใหม่ อันนี้ต้นที่สองนะเพื่อนๆนะ ภาษาลาวก็เอื้อนว่ากกที่สอง ปลูกไว้ให้ตากิน ตาก็ชอบกินกล้วย ปลูกขายบ้าง เอาไว้ไหว้เจ้าบ้าง แพงนะก็ปลูกไว้เองซะเลย เมื่อก่อนหาที่ปลูกยากยาก เดี๋ยวนี้จะปลูกอะไรก็ปลูกไปเลย ถูเล็บมือซะก่อน มีสาวๆคนไหนเคยปลูกกล้วยหอมบ้าง โอ้ย ปลูกกล้วยหอมสองต้นก็หิวข้าวแล้วเพื่อนๆเลย <laughs> โอ้ หิวข้าวแล้ว มีสามต้น ซื้อมาสามต้น เดี๋ยวไปหาเข่งมาครอบไว้ กลัวไก่มันจิก ครอบไว้เพื่อที่ว่าให้ต้นมันสูงเลยไก่กินนะเพื่อนๆ ค่อยเอาเข่งออก ไก่บ้านนี้ชอบกินยอดกล้วย เดี๋ยวค่อยไปหา ดินที่มันมีปุ๋ยมาไว้ข้างข้างบนอีกทีหนึ่ง อีแมนจะมาโดนกล้วยแม่ไหมเนี่ย อ่ะเสร็จแล้ว ตัวนี้เสร็จแล้ว เอาซุ้มเลยดีกว่า ที่ไหนเนาะมีซุ้มเล็กขาย ต้นที่สามต้นสุดท้าย ฝนก็จะตกอีกแล้วเด้อ ใครจะปลูกอะไรก็ปลูกไปเลยเด้อ หน้าฝนเนี่ย ทำเสร็จก็จะไปกิน ส้มตำนะเพื่อนๆนะ โอ้ย หมดแห้งแล้ว มาแล้วรถกับข้าว จะต้องไปซื้อก่อน เดี๋ยวต้องหา ไม้มาปักเอาไว้ ไม่งั้นยอดหาย สงสัยเนาะพี่สาวจะไม่มาแล้ว มันได้กินข้าวไหมแมน เสร็จแล้ว ต้นที่สาม นี้ไปก่อนเดี๋ยวไปหาตะกร้ามาคลุม ไม่งั้นไก่จะจิกใบ